สวัสดีค่ะ วันนี้TK พาทุกคนมาอยู่ที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะ เซ็นทรัลชิดลมมีการปรับปรุงใหม่ค่ะทุกคน เดี๋ยวTK พาเข้าไปดูด้านในว่าบรรยากาศด้านในเป็นยังไงบ้าง คนเยอะหรือเปล่า วันนี้มาด้วยบรรยากาศที่ฝนตกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ไปกัน
TK พาทุกคนขึ้นมา บนชั้นบนสุดนะคะของเซ็นทรัลชิดลม เป็นแบบเสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็ก เป็นร้านไหมพรม เป็นมุมหนังสือ อ๋อ เป็นกาวแท่ง นี่เป็นปากกาน่ารักมาก 95 บาท ของเล่นเด็ก ไม่ใช่ปิกาจูนะตัวเนี้ย อยากได้โพลินโพลิน โพลินโพลิน มีโปเกมอนเยอะมากอะ โอ้ยซึงิกาเมะ อ๋อ เรานึกว่าโพนี่น่ารักมาก เป็นชั้นข้างบนสูงสุดนะทุกคนของเซ็นทรัลชิดลมนี่โอ้ยมีตุ๊กตา เยอะแยะเลยค่ะ สำหรับคนที่แบบอยากซื้อให้ลูกเนาะ ลูกสาวลูกชายก็มีของเล่นเด็กเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเยอะค่ะทุกคน อันนี้จะเป็น ชั้นนี้แทบจะเป็น สินค้าเด็กนะคะทุกคน ก็มีเด็กโตมีเด็กเล็กๆ แต่ที่นี่สินค้าเด็กเยอะมากค่ะ มีชุดมีรองเท้า อันนี้เป็นแบบเบบี ชุดนู้นน่ารัก ชั้นนี้เป็นชั้นเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เป็นเตียง เป็นที่นอนค่ะทุกคน อ๋อ ด้านนู้นเป็นผ้าปูที่นอน ตู้นวดเหรอ อ๋อ เป็นเบาะนวด อ๋อ โซนนี้เป็นโซนเบาะนวด ถ้ามาฟังโซนด้านนี้จะเป็น ของตกแต่งค่ะ ของตั้งโชว์อะไรแบบนี้ สวยเนาะ เป็นกรอบรูปทุกคน โลงแก้ว โอ้ สวยโลแก้วนี้สวยมากทุกคน ต้นไม้ก็มีนะคะ เป็นของประดับตกแต่งบ้านทั้งชั้นค่ะ ที่นี่ สวย เป็นน้ำพุ อันนี้ก็น่ารักนะ อันเล็กๆ คืออันนี้น่ารักมาก อันนี้น่ารักมากทุกคน ที่เคอยากได้อ่ะ อันข้างล่างก็น่ารักนะ ถ้าข้างบนจะสูงขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็นต้นไม้ ขอจับหน่อยนะ ของจริง สวยทุกคน สวยมาก ถ้าด้านนี้เป็นโซฟาทุกคน เป็นโซฟา เป็นโคมไฟ ถ้ามาที่นี่ก็ถือว่าครบนะทุกคน ของประดับตกแต่งบ้าน น่าจะแบบมุมห้องทำงาน รับแขก ห้องครัว ห้องครัว มีของให้เลือกเยอะเลยค่ะ อุ้ยตู้เย็นสีแดง สวยนะทุกคน นี่ตู้เย็นอันเล็กน่ารักมาก สินค้าโทรศัพท์นะทุกคน TK ลงมาอีกชั้นหนึ่งจะเป็นสินค้าแฟชั่นผู้หญิงค่ะ เดี๋ยว TK พาทุกคนลงไปอีกชั้นนะคะ เป็นร้านขายเครื่องประดับ และสินค้าผู้หญิงชุดนี้น่ารัก ชุดแบบเซ็ตก็มีค่ะทุกคน มีเสื้อแล้วก็มีกระโปรงด้านหลัง อยากให้เพื่อนๆมาลองเดินชมบรรยากาศที่นี่กันเยอะๆ โอ้ชุดนี้สวยมาก มีชุดรวมด้วยเนาะ พาทุกคนลงมาชั้นข้างล่าง อู้สวยงามมากค่ะชั้นนี้ ประดับตกแต่งด้วยสีส้ม อันนี้เกี่ยวกับเป็นของตั้งโชว์นะทุกคน ผนังเขาสวย สำหรับชั้นนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะทุกคน เป็นรองเท้า เป็นเสื้อผ้า เดี๋ยวพาทุกคนลงไปข้างล่างอีกชั้นนะคะ ชั้นด้านล่างนี้จะเป็น ส่วนใหญ่เครื่องสำอางนะคะทุกคน เป็นบูธขายเครื่องสำอางล้วนๆเลยค่ะ ใช่ มีชิเซโด มีดิออร์ มีชาแนล ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นเมคอัพค่ะทุกคน สำหรับใครที่เป็นแฟน ของแบรนด์ต่างๆ มาดูที่นี่ได้นะทุกคน ก็มี Estée Lauder อันนี้เป็นโซนน้ำหอมค่ะ แล้วก็มีท็อปด้วยนะคะ เวลาที่ทุกคนเข้ามาทางนี้ได้เลยนะคะ มันจะมีประตูตรงนี้ อันนี้TK จะพาทุกคนเดินกลับออกไปด้านนอกถนนนะ
เอาไว้ถ้าใครชอบคลิปนี้ของ TK ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ TK ต้องขอตัวลาทุกคนไปแค่นี้ก่อน วันนี้บ๊ายบาย